สวัสดีครับ นะ วันนี้ว่าจะ ขังคอกงัวกันครับเนาะ แอดมินรู้สึกว่าเจ็บขาครับอาการกำเริบเดิมครับอาการเดิมครับ บ่หายดีปานใดครับไปเรียอะไรงัวสองมือเรียบร้อยแล้วครับ เนาะ วันนี้เลยขังคอกครับเอา เอามาเบิ่งว่า ขังคอกของแอดมินนี่ แต่ละเที่ยวนี่ จะประมาณไหนครับนะเริ่มต้นก็ เปิดมุ้งครับเนาะ ขังคอก เปิดมุ้งก่อน อาจจะเปิดไปทันทั่วครับเนาะตอนนี้ เฮ็ดใหม่อยู่ครับเนาะอาจจะเก็บรายละเอียดขึ้นมา ตีตะปูผูกเชือกใหม่ครับนี่ครับ ผูกนี่ครับ เดี๋ยวสายไปก่อนเนาะ นี่ครับ ตีตะปูครับนี่ ห้อยเชือกครับนี่ ที่ผูกดางนี่ครับผูกมุ้งไปนี่ ตีไปท่านครบครับเนาะส่องไฟไปท่านพ่อมันเลย เอาขึ้นบด บริบริสุทธิ์ครับเนาะ ต้องตีตะปูผูกเชือกครับ มันก็ลุกมาแน่แล้วครับเนาะ เมื่อ สอดกล้องกัน ดูในคอกัน มันเปิดผาด่างเปิดมุ้งมันกัน ลูกคนว่าตาสีเดียปล่อยครับมื่อนี้บ่ได้ไปครับเนาะ แต่ว่าก็แก้ไขครับมื่อนี้ อยากให้เพิ่นไปกิน อยู่คอกสำรองหลังบ้านนี่ครับที่ปล่อยยางพาไปยางจักหน่อยก่อนแดดจ้า แดดจ้าก็จะเอาเขามา อยู่คอกครับหาหญ้าหาฟาง ให้เพิ่นกินคือเก่า เนาะ นี่ครับ หน้ามาดูครับ เก็บภาพจักหน่อย นี่ครับฟาง ห้างเฟื่องห้างเฟื่องครับนี่ครับ สีครับ เสียงหมูขอกหมูก็อยู่นี่ครับ เก็บภาพโปรไฟล์จักหน่อยครับ ถึงรายการหมูน้อยจักหน่อยครับเนาะ จื้อแล้วบ่ครับ นิดหนึ่งครับว่าหากินหอดครับ ล้างคอเรียบร้อยครับ แม่เพิ่น นี่ก็ลูกพี่เพิ่นครับ ครับไปกันครับ ภารกิจงัวเขาต่อ ตอนนี้ก็ตัดหญ้าส่วนหนึ่งครับเนาะ ไปตับปั้นให้ครับมื้อนี้ครับ ตัดหญ้าไว้ส่วนหนึ่งก่อน ครับแปลงหญ้าสืบฝนเนี่ยครับงามครับ ครับ ครับ เนาะก็จะล่าง อ่างน้ำครับเนาะ เราจะปั้นน้ำใส่ ครับตุ่ม ทำความสะอาดครับ เตรียมพื้นที่ เล็กน้อยนะครับ ฝนตกใส่ใบใหม่ครับน้ำเหม็นเน่าครับเนาะยุงไข่ ทำความสะอาดเราก็จะ ปล่อยครับหญ้ากำลังงามครับ เบิ่งหญ้าก่อน หญ้ากำลังเขียวครับ นี่ บริวารปุ๋ยครับใส่น้ำมักครับ ช่วงเขียวๆเนี่ยเป็นน้ำมักครับ น้ำมักห้วยครับห้วยตอนฝน ตกครับมันตกลิ่น น้ำหงก็ห้วยเลยครับ เทสาดเลยครับ ครับหญ้าก็เขียวดีครับ เบิ่งไกลนะครับเนาะ ครับ หญ้าถือน้ำมักเขียวขึ้นครับนี่ครับ ใส่ไปสามแกลลอนครับน้ำมักเขา นี่ครับถังหมัก หดเข้ากับเขียวครับ นี่ครับ หญ้ากินนี่ครับ ตอนแรกเฮ็ดแปลงทอนพันธุ์ครับขยายพันธุ์ไปบนอื่นแล้วครับ ไปสวนบนครับ แอมไปจะเห็นครับมีตุ่มน้ำยังไงครับ นี่ครับ นี่บริบริเวณนี้ห้วย ห้วยน้ำมักหลายครับนี่ ครับหญ้ากำลังเขียวงามเลยครับนี่ ใส่น้ำมักใส่เขียวครับ ปล่อยลงแปลงเลยครับประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงครับค่อยเอาเพิ่น เขาคอกขึ้นครับอากาศจะร้อนครับมันมากินข้าวหนึ่ง เดี๋ยวเพิ่นก็จะทนแดดบ่ได้ครับนี่ แปลงหญ้านี่คือเปิดรั้วครับเนาะให้เพิ่นลุยเลย ให้งัวได้ลุยเลย ครับ แปลงหญ้าเฮา พอแล้วครับ เราจะไปเอาน้ำลงจักหน่อยครับนะ แล้วก็ไปเอางัวปล่อยออกมา ครับการได้น้ำครับ ได้ใส่นี่นะครับ ได้ใส่นี่แล้วก็ได้ใส่ท่อครับ ไปเอางัวออกมาครับ ครับมาปล่อยงัวกันครับเนาะ แปลงครับ ไปกันแล้วครับ น้ำมันใกล้เต็มแล้วครับ ลุยกันแล้วครับลุยยากันแล้ว ครับแปลงใหญ่เขียวครับ แล้วก็เต็มที่แล้ว แป๊บเดียวหมดครับ อย่างเขียวๆ ครับ อยู่นี่จะให้โอกาสเพิ่นประมาณจาก สองชั่วโมงครับเนาะ จะเพิ่นเอาเพิ่นกลับคอกคือเก่า เพราะจังได๋เพิ่นก็กลับครับเพิ่นอยู่สองชั่วโมงเพิ่นกลับอยู่แล้วครับโดยประมาณครับตามที่เคยปล่อยเพิ่นครับ อยู่บ่เกินสองชั่วโมงครับ เพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นอิ่มตึงท้องเพิ่นก็สิกลับคอกเองครับอยากกลับคอกเนาะ ครับไปเซาห่มตัวนี้มันก็ร้อนนำครับ แต่ว่าลมก็มีครับนี่ ลมใหม่ยังมีอยู่ลมอยู่นี่ นี่ครับ ตอนนี้ยังมีลมอยู่ครับ ยัง มี ลมในส้นห่มอยู่ เนาะ ก็มีพอได้กินได้เล่มครับเนาะ ของสมือครับไปเลี้ยงจัก ให้ดีก็อาทิตย์ปล่อย อาทิตย์หนึ่งครับเนาะจังปล่อยก็ดีครับเว้นอาทิตย์ ถือเป็น สวนไว้สำหรับแปลงหญ้าไว้สำหรับพักผ่อนครับหรือว่ามีธุระครับ อ่าแอดมินก็ มีธุระคือบาดเจ็บครับ ขาเจ็บน้อยๆครับนะว่าอยากไปเลี้ยงก็ แก้ไขนี่ครับ เอาไว้นี่แหละครับ ขังคอกเนี่ยตัดหญ้าให้กินแล้วก็ ปล่อยเพิ่นย่างครับนี่มากินแปลงหญ้าครับ เดี๋ยวจะสะดวกครับนะ เอาที่สบายใจครับนะ นี่เป็นสวนของแอดมินเองครับนะ โละแล้วครับ รื้อสวน ไว้ปล่อยงัวเลยครับเนาะ รื้อสวนแป๊บเดียวครับงามงาม แป๊บเดียวเกลี้ยงครับ ครับ ลมมันก็พอมีครับช่วงนี้ครับ ประมาณเที่ยงบ่ายก็ลมก็จะหายไปครับครับ แล้วหิวน้ำก็มากินน้ำครับน้ำมีครับนะ ตาดำเฮาไปกินน้ำเรียบร้อย นี่ก็ลมหนึ่งครับ อันนี้นะท้องประมาณ สี่ครับนะตาดำน่าจะท้องสี่ถึงห้าเดือนครับ เป็นสาว มีท้องกับเป็นตะเบิงครับเนาะแต่เป็น น้อยๆอาม่าเพิ่นมาตัวเดียวเนาะน้อยๆอาม่าแอดเลียอยู่ครับนี่ก็ไข่แน่ครับนะ ตาดำดูดีขึ้นครับ เต็มอีกแล้วครับเปลี่ยนถังกันครับ เต็มครับเปลี่ยนเป็นโอ่งครับตุ่ม ตุ่มแทน อากาศครึ้มๆจังน้อยครับนะพอแดดแห้ง ถังน้ำมักครับนี่เอามาโรยนี่แหละครับหญ้าเขียวๆนี่ เป็นน้ำมักครับ ถังหมัก ปล่อยให้เพิ่นได้กินครับให้ผ่อนคลายครับ ไป กินไปครับเริ่มไป กองดินนี่ก็เอาไว้เพิ่น จริงๆเอามานี่ครับกองดินนี่จริงๆก็เอามาปรับสภาพนะปรับสภาพ แปลงหญ้านี่ครับแปลงนี่ล่ะไอ้ มันมีทรายหลายครับเอาผสมทรายให้ดินร่วนครับดินจะเป็นเหนียวหลาย ให้ดินร่วนครับดินร่วนมันได้ต่ำมันได้ยังปรับสภาพปรับพื้นที่ครับ แต่ว่าก็เป็นข้อดีครับเนาะ งัวเพิ่นมักมาซนมาสิด มาฝนเขาเพิ่นหยังเพิ่นครับ กองใหญ่กว่านี้แอดมินก็เคลียร์ไปเนี่ยครับ จริงๆใจจริงถ้าเป็น ถ้าจะขังเลี้ยงจริงๆนี่แอดมินก็น่าจะมีกองดินให้เพิ่นคือกันครับเนาะ เอาไว้จะกองให้เพิ่นได้มาซนเล่นครับเนาะ นี่เป็นความคิดของแอดมินครับเนาะ เห็นเพิ่นซนแล้วก็เออเพิ่นผ่อนคลายครับหรือจังเฮาไป ไล่ไปในทางมันก่อสร้างมันก็แวะซนแวะซนครับ แบบนี้แอดมินไปหากองดินทรายมาครับมากอง ดินผสมทรายก็ได้ครับดินร่วนๆเล็กน้อย มากองให้เพิ่นได้ ซนได้ ผ่อนคลายดีครับนะ นี่ครับเขา ถือฝนก็ดีขึ้นครับนี่ครับ เบิ่งจักหน่อยครับเนาะ เริ่มจะมีเขาครับนะ เห็นบ่ครับถือฝนน่ะน้ำถือน้ำมีน้ำนี่ครับโอ้ เป็นตาได้กินเขาแล้วครับนะ สันซ้ำนี่บ่มีตายครับนะ ตายยากครับแรงก็กว่าสิตายครับต้องแรงโดนเติบครับ เพิ่นจังสิสามารถตายได้ นี่ครับเริ่มเขียวขจีครับนะชาวนาเขาก็ดีใจครับนะ เอาแต่ว่ามีสามมี บ่เกิดก็มีเดี๋ยวก็มีคลิปที่แอดมินไปสอมไปสางสามนะ หยอดเขาวานเขาตืมเสริม อ่าเพิ่นที่เพิ่นบ่เกิดครับเนาะ ไปเอาหุ่นเขานี่ล่ะ มื้อนี้ก็ว่าจะไปเอาอยู่ครับมื้อนี้ก็เคลียร์งัวก่อน ถ้าว่างัวเข้าคอกแล้วแอดมินอาจจะว่างๆเสร็จจากภาระงัวเอาหญ้าเอาหยังครับนะ เวียกงานอยู่บ้านเนี่ยจักหน่อยแล้วก็ อาจจะไปเอาหุ่นเขาครับนะ ไปสามเขานี่แหละครับ หลังบ้าน มื้อนี้ คลิป อยู่บ้านกับงัวครับนะ หางัว ปล่อยหลังบ้านก็ส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่ง มาเป็นกำลังใจครับนะ คอมเมนต์คอมหยังได้เลยครับนะตามสบายครับ แอดมินตอบทุกคอมเมนต์ครับนะ ถ้าเห็นครับบางที่อาจจะบ่เห็นครับ ถ้าลืมก็ ไปไล่เบิ่งอยู่ครับแอดมินบ่บ่ถิ่มบ่ปาครับขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเนาะ เอาสำหรับมื้อนี้พอกันส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับผม